สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์เรามาต่อตอนที่ 2 กันในหัวข้อสงครามตัวแทนการค้าหรือการรบนะครับ เฉพาะวันนี้ตอนนี้เป็นเรื่องของการรบแขกรับเชิญของเราท่านเดิมนะครับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณขจรศักดิ์ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อาจารย์ครับตกลงว่าเราถูกชักใยหรือเปล่าเพราะว่า สงครามนี้สหรัฐจะมาใช้สถานที่ฐานทัพพังงาของเราหรือจะไปใช้กัมพูชาแล้วก็จะไปซ้อมรบกับกัมพูชาจีนโกรธปรากฏว่าแล้วก็จะแก้แค้นส่งอาวุธเคยส่งไม่ส่งโอ้ตกลงเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยถูกชักใยอยู่หรือเปล่าครับอาจารย์
ผมรับประกันเลยครับว่าทุกคนตอนนี้เริ่มเห็นตรงกันแล้วที่ผมเป็นคนพูดมานานมากแล้วว่าสงครามผมอยู่ใน YouTube เนี่ยไปเปิดดูนานกว่าใครเลยผมบอกว่าจะสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดขึ้นโดยประมาณ7ปีบวกลบหมายความว่าอาจจะน้อยกว่า7มากกว่า7ขึ้นอยู่กับการดำเนินการของสองมหาอำนาจว่าจะผ่อนยั่นผ่อนยาวยังไงฉะนั้นสงครามโลกครั้งที่3ต้องเกิดในที่สุดเพราะมันโอกาสเป็นไปไม่ได้ที่ไม่เกิดด้วยเหตุผลนานับประการและผมก็คิดว่าวันนี้ถ้าเราดูจากประโยคของทั้งฝั่งจีนและฝั่งอเมริกาเราก็รู้ว่าทั้งคู่ต่างก็รู้ว่าสงครามโลกเนี่ย
ครับ โอ้ อ๋อ
ก็อาจจะเกิดแบบเต็มรูปแบบในที่สุดระหว่างนี้บางทีอาจจะเรียกด้วยว่าสงครามโลกเกิดแล้วแต่เกิดแบบนุ่มๆ
อ๋อ อ๋อ
เกิดแบบนิดๆเกิดแบบไม่ครบวงจรเพราะสงครามโลกมันต้องเกิดครบวงจร
ครับผม
นะสงครามเศรษฐกิจสงครามทหารสงครามการเมืองสงครามอะไรสารพัดต้องมาเทคโนโลยีสงครามมี20ประมาณ20กว่าอย่างเนี่ยที่ผมเคยเขียนไว้เนี่ย
ครับ
มันเกิดสงครามทุกระนาบ
อ๋อ
แต่ว่ามันเกิดแล้วแต่มันเกิดไม่เต็มรูปแบบ
ครับ
และที่ร้ายแรงสุดนี่คือสงครามตัวแทน เวลานี้คือสงครามตัวแทน
โอ้
และก็จะในที่สุดก็จะมีการพยายามชักใยให้เข้าข้างเพราะเป็นสงครามต้องแบ่งข้าง อเมริกาก็ต้องพยายามดึงพวกไปอยู่ฝั่งตัว นะครับผู้ท้าชิงก็ต้องดึงพวกไปอยู่ฝั่งตัวดังนั้นก็จะมีสงครามตัวแทนที่พยายามจะดึงกันไปดึงกันมาเวลานี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์โลกที่ทุกฝ่ายต้องดึงการที่ทรัมป์พูดมาชัดเจนว่า ถ้าคุณไม่เจรจาสงบศึกระหว่างเขมรกับไทย ในเวลา ทันที
ครับ
จะมีผลต่อไอ้ tariff ที่ให้
อืมอืมอืม
จริงครับแสดงว่าเขาดึงเอาประเด็น
อืม
tariff ทางเศรษฐกิจมาโยงกับประเด็นการเมืองระหว่างประเทศ
โอ้
เรียบร้อยแล้วและความมั่นคงดึงแล้วเห็นชัดอย่ามาหลอกว่าไม่ดึงดึงแล้วไม่ดึงมันจะเป็นอาการอย่างที่พูดหรือ
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นก็จึงได้ผลจึงบีบคอทั้งเขมรและไทยและเขมรเองก็เป็นคนที่ เก่งกาจสามารถในการเล่นเล่ห์กลนะสามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเคยใกล้ชิดอยู่กับจีนเป็นลูกน้องจีนเต็มสูบเวลานี้ข้าก็พยายามจะเล่นเกมไปเป็นลูกน้องอเมริกันเพื่อว่าข้าจะได้เปรียบบ้างซึ่งการเล่นเกมครั้งนี้เสี่ยงมากสำหรับเขมรถ้าเล่นแรงไปจีนโกรธขึ้นมาจีนอาจจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อเขมรแต่ถ้าเล่นฉลาดแล้วก็พยายามถ่วงดุลทุกฝ่ายก็อาจจะปลอดภัยขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเก่งหรือเปล่ายังดูไม่ออกต้องดูก่อนว่าจีนโกรธไหมนะจีนโกรธขนาดไหนอเมริกาจะเป็นเพื่อนใหม่ที่ดีจริงไหมหรือไม่ใช่ว่าต้อนออกจากจีนเสร็จอเมริกาก็ไม่โอบอุ้มจริงๆระยะยาวเขมรจะอยู่ในสภาพลำบากฉะนั้นตอนนี้เป็นสงครามแย่งทุกภูมิภาคครับความจริงเล่นกันมานานแล้วแล้วก็แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่แย่งพวก
อืม
จัดรูปลักษณ์พวกโดยเริ่มจากสงครามเศรษฐกิจ
ครับ
ตอนนี้ก็คือการแย่งแล้วก็เอาไปโยงกับประเด็น ทางความมั่นคง ความจริงถ้าท่านสังเกตดูเนี่ยผมถามท่านทูตอเมริกันในไทยท่านทูตโกเด็ก
อืม
นะนั่งได้คุยกับท่าน ผมจงใจถามท่านเลยเพราะว่ามันมีข่าวหนาหูมาว่า ประเด็นการเจรจาภาษีทรัมป์นั้นเนี่ยโยงกับเรื่องความมั่นคง เช่นเรื่องฐานทัพหรือไม่
อืมครับ
คำถามผมยิงตรงมากเลยแล้วผมตั้งใจถามเพื่อให้ความเป็นธรรมกับอเมริกาแล้วก็เชื่อมั่นว่าท่านทูตคงจะต้องพูดกับผม ไม่ใช่กับไม่ตรงไปตรงมาถึงระดับหนึ่งต้องตรงไปตรงมาแต่ต้องพูดภาษาการทูตผมถามแบบนี้ท่านรู้ไหม ท่านทูตตอบผมว่าไงผมก็นั่งดูอากัปกิริยาท่านทูตน่ารักมากท่านทูตนิสัยดีกินข้าวด้วยกันมาด้วย ผมก็คุยท่านทูตถามตรงกันเนี่ยเกี่ยวไปโยง tariff ทรัมป์ตอนนั้นเนี่ย มันก่อนจะประกาศมาตั้งนานผมถามว่า
อืม
มันโยงกันไหม
ครับ
เรื่องความมั่นคงเช่นฐานทัพ ที่พังงา ท่านทูตก็หยุดนิ่งอยู่ การหยุดนิ่งอยู่หลายวินาทีเนี่ย มันเป็นภาษากายที่ทำให้ผมคิดว่าท่านต้องคิดดีๆว่าจะตอบยังไงกับผม
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ตอบทันทีแปลว่าอะไรต้องคิดดีๆแต่ว่าท่านต้องสุขุมนั่งคิดเรียบเรียงคำพูด และท่านในหัวท่านผมว่าท่านเป็นคนดีนะที่ท่านจะไม่โกหก
โอ้
ท่านต้อง พยายามหาคำพูดที่ไม่เพี้ยน
<chuckles> ครับ
จากสิ่งที่พูดแล้วจะไปจับบอกว่าเฮ้ยโกหกไม่ได้ท่านไม่โกหกท่านจึงเลือกคำพูดกับผมอย่างระมัดระวังที่ผมมารายงาน
เออๆ ครับ
ให้พี่ๆน้องๆใน Facebook ผมได้เห็นนะ ท่านตอบผมนิ่งนิดนึง แล้วเลือกเรียบเรียงคำพูดเสร็จ แล้วท่านตอบผมถามว่าไอ้ตกลงแล้ว tariff เนี่ยมันโยงกับความมั่นคง ประเด็นความมั่นคงใช่หรือไม่
ครับ
ท่านบอกว่า ไม่โยง พอตอบว่าไม่โยงแบบนี้ผมก็รู้แล้วแสดงว่า
<chuckles>
พอจะมีเหตุผลอธิบายได้ว่ามันไม่โยงแบบสุดๆแต่เพราะตอบช้า
เออ
มันแสดงว่ามันต้องมีการเล่นคำนิดๆเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่จริง แต่อาจจะต้องตีความระหว่างคำ ว่าไม่โยงแปลว่าอะไร
อืม <chuckles> ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ไล่จนมุมนะผมก็พยายามจะดูว่าตกลงไม่โยงแปลว่าอะไร แต่ถ้ามาดูพฤติกรรมทำในที่สุดอีกสัปดาห์ต่อมาหลายวันต่อมาเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเขาโยงว่าเฮ้ยเลิกรบชายแดนเขมรดิ แล้วผมจะคิดภาษีคุณดีหน่อยหรือแม้แต่ตอนขึ้นมาก็บีบรัสเซีย กับยูเครนใช่ไหมครับแสดงว่าประเด็นภาษีทรัมป์เนี่ยในใจทรัมป์มันโยงอยู่แล้วกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความมั่นคง
ครับ อืมอืมอืม อืม ครับ
การรบและสิ่งต่างๆจะไม่โยงได้ไงฉะนั้นกรณีนี้คือตอบได้ว่าไม่โยงในเรื่องประเด็น บางว่าเป็นจริงบางระดับจริงๆเลยว่าไม่โกหกหรอกว่ามันไม่โยงแต่จริงๆอ่ะถ้าไปโยงในรายละเอียดก็ต้องดูคำพูดที่เลือกว่ามันโยงไหมผมเลยคิดว่า
อืม
เหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างการเมืองระหว่างประเทศของ สงครามมหาอำนาจเนี่ยมีการพยายามดึงพวกและอาเซียนเนี่ยสำคัญมาก
อืม
อาเซียนเวลานี้แบ่งเป็นฝ่ายเอียงอเมริกากับเอียงจีน
อืม
ฝ่ายตรงกลางมีไม่เยอะหรอก ฉะนั้นฝั่งที่เอียงอเมริกามีใครบ้างก็พอเห็น เอียงจีนมีใครบ้างก็พอเห็นเขมรเนี่ยเอียงจีนมาพักใหญ่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยถามว่าการต่อสู้ครั้งนี้
อืม
เป็นการพยายามที่จะทำให้เกิดการ สร้างพวก
ครับ
เพื่อการต่อสู้ของระหว่างมหาอำนาจสองฝ่ายทางการเมืองสองขั้วไหมแน่นอนครับแน่นอนเลยครับ
อาจารย์
และจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องฉลาด
แล้วประเทศไทยอ่ะโดยปกติเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าใช้ นโยบายไผ่ลู่ลมเนาะคือเอ็นไปทางไหนเอ็นไปทางไหนแล้วก็รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางแต่ว่าจริงๆแล้วจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ไทยก็มีวิธีของไทยนั่นแหละแต่ว่าแล้วพอมาคราวนี้เราจะเอาอย่างไรครับผม
ผมก็ต้องใช้ทฤษฎีความเป็นกลางแบบที่ผมนำเสนอที่ไม่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เป็นความเป็นกลางแบบไทยที่ควรจะเป็นกลางแบบมีลักษณะพิเศษที่เราจำเป็นต้องเป็นกลางเราแต่เป็นกลางแบบไม่ใช่ทำให้ทั้งสองฝ่ายโกรธเราแต่เป็นกลางให้ทั้งสองฝ่ายพอใจเราและทั้งสองฝ่ายไม่รู้สึกที่อยากจะทุบเราแต่อยากจะช่วยสนับสนุนเราซึ่งตรงนี้คือการหาคำตอบเชิงสร้างสรรค์ที่ไม่ง่ายเลยครับถ้าเราแค่เป็นลักษณะแบบเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ก็เราจะเจอปัญหาบางอย่างฉะนั้นความเป็นกลางมียังไม่มีการคุยกันจริงๆมันหลายรูปแบบนะครับความเป็นกลางเนี่ยจะต้องเป็นกลางแบบที่ไม่ใช่ไปวิงวอนแต่เป็นความเป็นกลางแบบที่เราสร้างเงื่อนไขที่ทำให้ทุกคนต้องยอมรับจุดยืนของเราเพราะเป็นจุดยืนที่คิดว่าดีที่สุดแล้วสำหรับเขาด้วยตรงนี้คือคำตอบที่ประเทศไทยต้องหาคำตอบเชิงสร้างสรรค์ที่วางสถานะตัวเองได้อย่างชาญฉลาดที่ทำให้จีนก็พอใจ
ครับ
อเมริกาก็พอใจเพราะถ้าเราเข้าข้างจีนมากอเมริกาจะโกรธเข้าข้างอเมริกามากจีนจะโกรธ และถ้าเผื่อเราวางตัวไม่ถูกต้องทั้งคู่ทุบเรา และจะรังเกียจเราแต่ต้องวางตัวให้ทั้งคู่เนี่ยอยากร่วมกับเราในเรื่องที่ร่วมได้และอุ้มเราได้สุดความสามารถที่อุ้มตรงนี้คือการหาคำตอบแบบศิลปิน ประเทศไทยต้องเป็นศิลปินทางนโยบายระหว่างประเทศไม่ใช่เป็นแค่การวางแบบดื้อๆตื้นๆตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดในทางลับและต้องคิดจริงๆว่าเราจะวางตัวยังไง ให้พอดีแล้วไม่โกหกไม่หลอกแต่ขณะเดียวกันทั้งสองฝั่งพอรับได้และพอใจและ เอื้ออำนวยให้ประเทศไทยยืนอย่าง มีความเจริญรุ่งเรืองในศตวรรษนี้ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรายละเอียดถี่ยิบผมใช้คำว่าต้องเป็นศิลปะในการจัดแจงนโยบายและศิลปินในการ
ครับ
conduct
อืม
ออเคสตราที่สองวงตีกันอยู่จะทำยังไงอันนี้เรื่องใหญ่มากระดับชาติที่ต้องคิดให้ออกและผมคิดว่าจะต้องมีวิธีคิดแบบเข้าใจสันดานวิทยาของมนุษย์ ประเทศทุกประเทศมีผลประโยชน์ของประเทศตัวเองผมคิดว่าต้องเข้าใจสันดานวิทยาของมนุษย์
<laughs> ครับ
จีนก็ต้องการประโยชน์ของจีนอเมริกาต้องประโยชน์ของอเมริกาเราต้องเข้าใจว่าเราจะไปนึกว่าเขาเป็น
ครับ
เทพบุตร นะครับที่จะมามีน้ำจิตน้ำใจมันคิดอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นโลกฝันหวาน
อ่า
เขาสันดานวิทยาคือเขาคือผู้ที่ต้องการผลประโยชน์ประเทศเขา แต่จะทำยังไงล่ะครับ ที่หาจุดลงตัวที่พอดีตรงนี้เป็นเรื่องรายละเอียดที่ต้องเดินหลายระนาบเดินหลายฝ่ายและทำให้มันมาลงตัวที่จุดดุลยภาพที่เหมาะสมให้ได้ตรงนี้เป็นงานศิลปะครับ
ครับ อาจารย์นั่นหมายถึงว่าเราสมมุตินะเราก็ไม่ยอมให้มีฐานทัพแต่ว่าเราก็ต้องสั่งอาวุธ กันคนละครึ่งทางแต่ว่าในภาษีของทรัมป์เนี่ยเราก็บอกแล้วไงว่าเราจะซื้ออาวุธจากท่านจะซื้อเครื่องบินจากท่านอยู่แล้วคือต้องใช้วิธีอุดหนุนทั้งสองฝ่ายกันไปอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่าในขณะเดียวกันเขาก็มีสิทธิ์ช้อปปิ้งประเทศเหมือนกันทั้งสองประเทศมหาอำนาจเดี๋ยวไปร่วมรบกับกัมพูชาทีนึงเดี๋ยวไปขายอาวุธให้เขาก็มีสิทธิ์ต่างคนต่างมีสิทธิ์อย่างนั้น เอาวิธีต่างคนต่างยืนกันคนละฟากอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับเราต้องไปดูในรายละเอียดเช่นเรื่องอาวุธก็เช่นกันครับถ้าลงรายละเอียดขนาดนั้นก็ต้องพูดว่าเช่นมันมีมิติมากกว่าอาวุธเอาอาวุธก่อนก็ได้ ผมก็คิดว่าจะต้องคล้ายๆสังเกตให้ดีแหละครับว่า เราจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยพอรับได้อยู่ในจุดไหนถ้าเราไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งต้องโกรธครับฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเป็นไปได้ครับอาจจะต้องเลือกอาวุธ
อืม
ที่ซื้อจากจีนบางส่วนที่เราอยากซื้อ ถ้าเป็นผมก็เลือกอาวุธที่จีนเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่าอเมริกาบางเรื่องแล้วผมก็ซื้ออาวุธนั้นน่ะ และของอเมริกาตัวไหนดีกว่าจีนผมก็ซื้ออาวุธนั้นน่ะถ้าเผื่อให้ผมเป็นคนตัดสินใจเนี่ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมจะซื้ออาวุธจากคุณทั้งสองฝ่ายเลยและผมก็จะเลือกตัวซื้อให้เหมาะสมแล้วก็ต้องคิดให้ละเอียดดูรู้ข้อเท็จจริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือการที่เราจะทำพันธไมตรีในด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองการทหารความมั่นคงเราจะมีความสัมพันธ์กับฝ่ายใดอย่างไรตรงไหนอย่างไรต้องคิดละเอียดครับความจริงท่านจะสังเกตเห็นว่าผมก็ยืนยันว่าเราควรเข้าร่วมพันธไมตรีกับทั้งฝั่ง อินโดแปซิฟิกที่ตะวันตกอยู่แล้วก็ฝั่งบริกส์
ครับ อืม
ที่ทางจีนยืนข้างนี้อยู่ผมเป็นคนถือธงนี้มานานนะครับหลายปีแล้วบอกว่าก็เข้าร่วมแต่เข้าร่วมแบบไหนต้องคิดให้มันดูเหมือนเราเองนั้นอยู่ในจุดที่เหมาะสมพอดีพอดีก็คือไม่ใช่ไม่ร่วมแต่ร่วมแบบไหนร่วมในจุดพอเหมาะ
อืม
ร่วมในเรื่องใดบ้างที่มันดูเหมือนว่าพอมีเหตุมีผลที่ทำให้เรายืนได้ครับอย่างนี้เป็นต้นทางเศรษฐกิจก็ผมก็พูดแล้วนะครับเราจริงๆถ้าเผื่อเราไม่ร่วมในสภาพเศรษฐกิจโลกที่เหมาะสมตอนนี้ผมความจริงผมเสนอนำหน้ามาหลายเดือนแล้วด้วยนะครับผมบอกว่าให้เจรจากับอเมริกาเป็นฝูงแต่ก็ไม่มีใครยอมทำ
โอ้ เออจำได้จำได้
สองผมบอกว่าเอางี้แล้วกันนะวิธีการทางเศรษฐกิจก็เอาง่ายๆเอาแบบนี้เลยว่าเวลานี้เราก็ยอมอเมริกาเขาเก็บภาษีเราเท่าที่
เออ
เขายอมเราก็พยายามเจรจาให้ได้ต่ำสุดขณะเดียวกันเวลานี้เราต้องฟอร์มตัวกับประเทศต่างๆที่เป็นประเทศที่ไม่เอียงข้าง ฟอร์มกลุ่มนี้ให้ไทยเป็นผู้นำทางกลุ่มนี้ให้ได้ที่อยู่กลางๆที่ไม่เอียงอเมริกาไม่เอียงจีนกลุ่มนี้ต้องขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นและเล่นบทเป็นพระเอกไปเลย
ครับ
เล่นบทเป็นผู้เรียกประชุมแบบที่ไม่มีพิษเป็นภัยกับใครเป็นประเทศเล็กเล็กๆอย่างเราไม่มีอันตรายก็พยายามก่อตัวไอ้กลุ่มเขตการค้าเสรีใหม่นี้ให้ได้ เพื่อทำให้มีการขายของเนี่ยขายไปในประเทศต่างๆ
ครับ อืม
แล้วเราก็ restructure เศรษฐกิจเราในจุดที่เราแกร่งคนอื่นเขาแกร่งอะไรเราก็ปล่อยเขาแกร่งเราแกร่งเรื่องของเราเราก็ขายของกันไอ้กลุ่มก้อนใหญ่นี้ขยายกลุ่มนี้ให้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับกลุ่มที่อยู่ติดกับอเมริกาแบบติดเรื่องทิ่มประตูก็ปล่อยไปก่อนกลุ่มที่อยู่ติดกับจีนแบบสุดลิ่มทิ่มประตูก็ปล่อยไปก่อนไอ้กลุ่มตรงกลางนี้เอาให้ใหญ่นี่ผมเสนอมานานแล้ว
ครับ อืม ครับ อาจารย์
แล้วในที่สุด
ครับ
ถ้าผนวกกลุ่มทั้งกลุ่มที่ยอมเข้ามาร่วมโดยเป็นบล็อกเข้ามาอีกทีหนึ่งทั้งบล็อกจีนบล็อกอเมริกาแล้วถ้ายังไม่ยอมในที่สุดก็ค่อยดีดประเทศที่สร้างปัญหาให้ไปอยู่ลำพังเพราะกลุ่มก้อนใหญ่นั้นเป็นกลุ่มที่มีน้ำหนักเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องค่อยดำเนิน
เออ อ่าฮะ อืม
ยุทธศาสตร์ค่อยๆเดินเพื่อหาทางแต่เรานั่งเป็นฝ่ายถูกกระทำนั่งตั้งรับไม่ได้ต้องบุกไปข้างหน้าครับและต้องเป็นผู้ริเริ่มผู้เขี่ยลูกผู้ทำตัวเป็นผู้ที่จะสามารถที่จะคอนวีนหรือ
ครับ ครับ
ริเริ่มประเด็นต่างๆไม่ใช่ปล่อยเป็นคนที่รอคนอื่นครับ
อาจารย์ครับการที่เจรจาแบบทวิภาคีที่พยายามไทยพยายามทำให้เป็นอย่างนั้นจูงกัมพูชามานั่งแต่แบบสองแต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยทวิเหมือนกันแหละแต่ว่ามันต้องมีผู้ช่วยไปมาเลเซียแต่ก็ยังมีอีกก็คือมีobserver ถ้าผมไม่รู้จะใช้คำนี้ถูกไหมก็คือมีจีนกับอเมริกามา observer ตกลงถ้างั้นก็ไม่ต้องมีจีนกับอเมริกามา observer ไหมสมมุตินะครับก็ห่างๆกันไป เราจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพามหาอำนาจทั้งสองชาตินี้นะครับ
ผมว่าในวิธีคิดจริงๆเนี่ยความเห็นผมนี้คือบังเอิญมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนหมุนเวียนอันวาก็อยากแสดง บทบาท ด้วยน้ำใจก็ปล่อยไปก็ขอบคุณในฐานะเป็นประธานอาเซียนหมุนเวียนเพราะเราอยู่ในอาเซียนด้วยกันกับเขมรอันวาอยากเป็น provide avenue venue นะสถานที่เพื่อให้เป็นที่จะคุยกันก็โอเคไม่ว่าขอบคุณชั่วคราวนะแต่จริงๆเราอยากคุยสองฝ่ายมากกว่าเราไม่ต้องการตัวกลางแต่ว่าเนื่องจากอันวาเขามีน้ำใจเราก็ไม่เสียน้ำใจเพื่อนเพื่อนก็เป็นมีตำแหน่งในอาเซียนเป็นประธานอยู่ก็โอเคไม่ว่าจีนกับอเมริกาอยากเข้ามาเป็นผู้สังเกตการก็ไม่ว่าถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมก็จะบอกงี้แล้วกันขอมาเลเซียไม่ใช่ตัวกลาง ขอมาเลเซียเป็นผู้ ให้ความสะดวกในการเจรจาสองฝ่ายของเราให้สถานที่ให้โปรโตคอลให้พิธีรีตองให้สิ่งต่างๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้สถานที่แต่การเจรจาครั้งนี้ไม่มีตัวกลาง
อืม
มีสองฝ่ายระหว่างเรากับเขมรเท่านั้นสำหรับคนอื่นนั้นมี observer ผมก็ขอเยอะเชิญถ้าเป็นผมนะเชิญ observer ทั่วโลกใครอยากมา
อืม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 
ผมไม่ได้ต้องการให้อเมริกากับจีนเป็น observer เท่านั้นผมบอกว่า190 กว่าประเทศ ขออนุญาตเชิญ เป็น observer ให้หมดใครอยากมาก็มามาไม่ได้ไม่ว่ากัน
ครับ
ตอนนี้เราไม่ ต้องการให้จีนและอเมริกาเป็น observer เท่านั้นผมต้องการทุกคนเป็น observer คุณอยากมา observe ก็ observe แต่เป็นการเจรจาสองฝ่ายระหว่างเขมรกับไทย และเราให้ ขอใช้พื้นที่กลาง ที่บังเอิญมาเลเซียเป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนซึ่งเราทั้งคู่ต่างเป็นสมาชิกใกล้ชิดของอาเซียนก็เลยขอบคุณที่ขอให้เป็นผู้ช่วยอำนวยความสะดวก มากกว่าเป็นผู้คนกลางคู่ไกล่เกลี่ย ผมคิดว่าไปแนวนี้ ในสายตาผมก็เจรจาสองฝ่ายต่อไปในสิ่งที่เราอยากเจรจาถ้าเป็นผมนะผมจะ จัดเรื่องเล่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ผมจะไม่บอกว่าให้มาเลเซียเป็นตัวกลางผมอยากเป็นผู้อำนวยความสะดวกพื้นที่กลาง ในฐานะผู้มีความสัมพันธ์กับเราในอาเซียนและเป็นประธานหมุนเวียน มาเลเซียจึงเป็นผู้อำนวยความสะดวกเป็น facilitator ของ venue และ facilitator ของพิธีรีตองแต่ว่า เราเจรจาสองฝ่าย และ observer ขอขยายจากสองประเทศที่อยากมาขอให้ขยายไป190ประเทศไทยโดยทางทฤษฎีใครอยากมา มาเลยมานั่งฟังได้ไม่ว่ากัน observer คือ observer ก็ขอให้ทุกประเทศมีสิทธิ์มาใครอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ว่าแต่เปิดทางให้ทุกคน
ครับไม่
ผมว่ามาแนวนี้ในถ้าวิธีผมนะ
อืม ครับไม่ผมเห็นเลยว่าเราก็ไม่ทำตัวเป็นลูกแหง่แต่ว่าเราก็ต้องผงาดหรือว่ามีศักดิ์ศรีในประเทศเล็กของเราอย่างนั้นถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่าเราวางตัวเป็นแบบเป็นคนไม่ใช่กักขระชนเหมือนบางพวกที่เขาแย่แต่เราเป็นสุภาพชน <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ทำตัวกลาง นะแต่เราก็ไม่ทำตัวเป็นลูกแง่นะเราทำตัวเป็น decent party นะเป็นคนที่มีคุณ
อืม
มีความน่ายอมรับแบบเป็นคนมีเหตุมีผล
ครับ
นะเราก็อยากเจรจา นะครับแต่เราก็ไม่อยากให้คนอื่น มาบีบเราแบบที่ไม่เหมาะสม
อื ม ครับ
หรือไม่สมควรครับ
ครับแน่นอนนะประเทศไทยไม่หมูประเทศไทยไม่หมูนะอ่ะวันนี้เราจบหัวข้อสงครามตัวแทนการค้าการรบในภาคที่2ก็คือเราเน้นที่การรบแต่หนีไม่พ้นเรื่องของการค้ามาอยู่ดีนะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานสถาบันการสร้างชาติมากๆวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
คราวหน้า เราพบกันใหม่ในหัวข้ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวสถานการณ์เปลี่ยนเราคืบหน้ากับแขกรับเชิญของเราท่านนี้วันนี้ผมและแขกรับเชิญต้องขอลาแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ